I think I hurt someone.
นี่คือการสานต่อแฟรนไชส์หนังสยองขวัญที่หลายคนรอคอย เมื่อปีศาจบงการให้เขาฆาตกรรม การสานต่อครั้งนี้จะสมการรอคอยหรือไม่ Sit To See Movie Fanpage ขอเสนอ รีวิวลวกๆกับความรู้สึกหลังดู The Conjuring: The Devil Made Me Do It คนเรียกผี มัจจุราชบงการ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกัน ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความคิดเห็นในคลิปนี้เป็นเพียงความรู้สึกของผมเพียงเท่านั้น เพราะภาพยนตร์คืองานศิลปะ และทุกๆคนล้วนมีงานศิลปะที่ชอบ แตกต่างกันออกไป จึงไม่ผิดที่คุณจะคิดต่าง สิ่งที่ตัดสินได้ว่าหนังเรื่องนั้นสนุกจริงหรือเปล่า ก็มีเพียงตัวคุณเอง และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าพวกคุณพร้อมแล้ว ก็ไปรับชมกันเลย The Conjuring: The Devil Made Me Do It บอกเล่าเรื่องราวของคู่สามีภรรยานักปราบผี อย่างเอ็ดวอร์เรนและลอเรนวอร์เรนที่ครั้งนี้พวกเขาได้เข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมที่ผู้ก่อเหตุ อ้างว่าเขาถูกบังคับโดยปีศาจในการก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้ พวกเขาจึงต้องหาหลักฐานเพื่อมายืนยันในการดำเนินคดีครั้งนี้ และสืบหาความจริงเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะบานปลายเกินกว่าจะคาดเดา พวกเขาจะผ่านมันไปได้หรือไม่ ความจริงของเรื่องราวทั้งหมดมันคืออะไรกันแน่ ต้องไปติดตามใน The Conjuring: The Devil Made Me Do It คนเรียกผี มัจจุราชบงการ ข้อดีข้อใหญ่ของ The Conjuring: The Devil Made Me Do It คือไอเดียตั้งต้นของเรื่องที่ต่อยอดได้อย่างน่าสนใจ เป็นการขยายสเกลของเรื่องให้ใหญ่ขึ้นเป็นเท่าตัวทำให้หนังบ้านผีสิงสุดสะพรึง กลายเป็นหนังสืบสวนคดีลึกลับที่เต็มไปด้วยเงื่อนงำ การสืบสวนสอบสวน และการเล่าเรื่องทำออกมาได้สนุกลุ้นระทึก และน่าติดตาม ฉากน่ากลัว และฉากลุ้นระทึกของเรื่องก็ทำออกมาได้ดี อาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับสองภาคแรก แต่ก็ยังถือว่าสยองเมื่อเทียบกับหนังเรื่องอื่นๆดนตรีประกอบถูกใส่เข้ามาในจังหวะที่ดีทำให้คนดูมีอารมณ์ร่วมกับหลายๆฉากได้เป็นอย่างดี ข้อเสียของมันก็คงเป็นหลายๆจุดของเรื่องที่อาจดูไม่สมเหตุสมผลและแผลในบทที่มีมากมาย แต่ด้วยการเล่าเรื่องที่สนุกก็ทำให้เนื้อเรื่องถูกถ่ายทอดอย่างลื่นไหล และกลบแผลเหล่านั้นอย่างแนบเนียนถึงการต่อยอดเรื่องราวจะดูน่าสนใจ แต่นั่นก็ทำให้หนังมีความเป็น fiction มากขึ้น ซึ่งทำให้เสน่ห์ความน่ากลัวแบบ The Conjuring ลดลงไปเป็นอย่างมาก ฉากดราม่าในเรื่องก็ดูยัดเยียดจนเกินไป เนื่องจากการปูตัวละครที่อาจไม่มากเท่าที่ควร จึงทำให้คนดูอาจจะไม่อินกับฉากดราม่าในเรื่องที่ถูกใส่มา สรุปแล้วโดยรวม The Conjuring: The Devil Made Me Do It เป็นการสานต่อจักรวาลนักปราบผีที่ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ ตัวหนังอาจไม่ได้มีความแปลกใหม่มากนัก แต่ก็สามารถสร้างความสนุกลุ้นระทึกและสยองขวัญให้กับคนดูอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ด้วยความที่หนังเล่าในสเกลใหญ่เกินไป จนเกินจะควบคุมไหวนำมาซึ่งหลายจุดในบทที่อาจดูไม่สมเหตุสมผล และยังทำให้หนังสูญเสียเสน่ห์และความน่ากลัวแบบ The Conjuring ไปอย่างน่าเสียดาย ทางเรา SitToSee Movie Fanpage ขอให้คะแนน The Conjuring: The Devil Made Me Do It คนเรียกผี มัจจุราชบงการไปที่ เจ็ด เต็ม สิบ ครับ สามารถรับชม The Conjuring The Devil Made Me Do It คนเรียกผี มัจจุราชบงการได้แล้ววันนี้ทางโรงภาพยนตร์บางสาขาและ เอช บี โอ Go ครับ ถ้าใครได้ดูมาแล้ว คิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาแลกเปลี่ยนกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปครับ แต่ขอความกรุณาช่วยเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น คอมเมนต์อย่างสุภาพ และหากคอมเมนต์ของใครมีการ spoil เนื้อเรื่อง ก็ช่วยเขียนคำเตือนไว้ต้นคอมเมนต์ด้วยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนทิ้งไว้ ถ้าพวกเรามีคลิปใหม่เมื่อไหร่ จะได้แจ้งเตือนคุณก่อนใครครับสำหรับวันนี้พวกเราก็คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ